จังหวัดร้อยเอ็ดรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2564 วันแรกเกิดอุบัติเหตุ 4 รายไม่มีผู้เสียชีวิต วันที่ 11 เมษายน 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายชยันต์ สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดมอบหมายให้นายเทียนชัยพุทธรังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการแถลงข่าวของศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์จังหวัดร้อยเอ็ดที่ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมแถลงข่าวนายเทียนชัยพุทธรังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าจังหวัดร้อยเอ็ดมีจุดตรวจในวันที่ 10 เมษายน 2564 จำนวน 37 จุดด่านชุมชน 700 ด่านเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจหลัก 1,125 คนในรอบ 24 ชั่วโมงวันที่ 10 เมษายนได้เกิดอุบัติเหตุ 4 ครั้งอำเภอเสรภูมิ 2 ครั้งอำเภอสุวรรณภูมิและอำเภอเมืองร้อยเอ็ดอำเภอละ 1 ครั้งมีผู้บาดเจ็บ 4 รายเป็นชายทั้งหมดลักษณะการเกิดอุบัติเหตุที่อำเภอเสรภูมิเนื่องจากผู้โดยสารรถยนต์กระบะซึ่งนั่งอยู่ท้ายกระบะจุดเกิดเหตุสภาพถนนเป็นคลื่นทำให้พลัดตกจากท้ายกระบะได้รับบาดเจ็บถลอกตามร่างกายกู้ชีพนำส่งโรงพยาบาลเสรภูมิและอีกรายที่อำเภอเสรภูมิผู้บาดเจ็บขับรถจักรยานยนต์ด้วยความเร็วเสียหลักได้รับบาดเจ็บและหมดสติไม่สวมหมวกนิรภัยกู้ชีพนำส่งโรงพยาบาลเสรภูมิและส่งต่อโรงพยาบาลร้อยเอ็ดและอีก2รายที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดสาเหตุเกิดจากผู้บาดเจ็บขับขี่จักรยานยนต์มีรถกระบะตัดหน้ากระชั้นชิดและที่อำเภอสุวรรณภูมิผู้บาดเจ็บขับรถจักรยานยนต์ขับขี่ด้วยความเร็วเสียหลักล้มเองมีแผลถลอกตามร่างกายและศีรษะกู้ชีพนำส่งโรงพยาบาลสุวรรณภูมิทั้งนี้การรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2564 จังหวัดร้อยเอ็ดยังเข้มงวดตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อีกด้วยซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการแพร่ระบาดระลอกใหม่ซึ่งทุกคนจะต้องระวังตัวและปฏิบัติตามมาตรการของจังหวัดร้อยเอ็ดคือ DMHTT โดยเคร่งครัดและจังหวัดร้อยเอ็ดยังเปิดจังหวัดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ได้ตามปกติทีมข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดรายงาน